อะไรเครื่องพื้นกัน
อืม แล้วก็พื้น
ตัวเครื่อง touch bar นี่ส่งส่งไปเทอร์มินอลเลยไหมครับ
อืมอืมติดต่อติดต่อเทอร์มินอลเลยเขาเอาวันนี้น่าจะเอาวันนี้มั้ง
โอเคแล้วก็ไอตัวแบตของพี่แชมป์เราที่เราไม่มีอะครับพี่เราแวกนี้ไม่มีเลย
มีที่ไหนอะ
มีเป็นบางแคกับรัตนาครับพี่
รัตนาก็ได้บอกบอกราคาไปก่อนถ้าเขาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ พี่
ลิศต้องบอกพี่เขาว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกรถจากที่รัตนามาให้อะไรเงี้ย
เรียกไปไว้ให้ก็พี่
บอกบอกบอกพี่เขาว่าถ้าเป็น เออ มันบอกเขาว่าของอยู่รัตนาแบบรอนิดนึงนะครับพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรียกรถจากรัตนา มาที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยไหมมันไอบัวมันมีของอะไรมานี่ปะ ลองลองถามดูหน่อยดิเผื่อให้มันเรียกรถมานี่ บอกพี่แชมป์รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่พอดีของอยู่รัตนากำลังเรียกรถมา
เหรอครับบัวเดี๋ยวมีมี แบบหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามีเนาะแล้วก็มีของจะเข้ามาออฟฟิศได้ไหม ไม่ใช่มีของจะเข้ามาออฟฟิศได้ไหม อ๋อโอเค ไม่โอเคมีของมาออฟฟิศเหรอ เรียกของมาเลยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวแจ้งห้างเก้า ใช่ครับ นี่ไม่ อ๋อเออเพราะถ้ามีพวกกล่องอะไรที่ไม่มีช่างเดี๋ยวเราไปแจ้งให้ เออเดี๋ยวโอเคฝากไว้ โอเคได้ครับสวัสดี
แล้วกัน
พูดเพราะจังเลยครับ
อืม
ช่วงนี้อารมณ์ดี
อืม โชคดีกลับไปแล้ว ใช่ไหม
ยังไง
ไปแล้วเหรอ
อืม
งานไลฟ์ติ๊กต็อกแล้วเหรอ
ได้แล้วให้น้องเคเข้ามาดูด้วย
น้องไปกินข้าว
ทำอะไรนะ
ไปกินข้าวกับ
กินข้าวกับครอบครัว
คุณนิวสวัสดีครับ ขอบคุณคุณนิวมากๆนะครับที่คอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจอตัวนี้กันครับผม วันนี้เราเปลี่ยนกับตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนะแต่ใช้จอในรุ่นเดียวกันนะครับ
อืม
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เดี๋ยวเราจะวางเหล็กก่อน
ไม่ถึงยัง
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากๆนะพี่ที่คอมเมนต์ให้ครับพี่ ขอบคุณครับ
อืมอืมต้องทำอีก
วันนี้มีงานเปลี่ยนจอครับพี่ตัวนี้สิบห้านิ้วครับผม
แต่อันนี้ปริ้นออกมาจากที่เซลล์พี่ว่ามันดูไม่เป็นทางการ
ตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
แต่ป่วยกันบ่อยๆนะเด็กๆฉันเหนื่อยมากเลย
ไม่ใช่
ใครนะ เฮ้ย
เปรมอยู่ปะ
พี่ทีว่ะพี่ฮาร์ด
ฮะ
พี่ทีค่ะ
ที
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีที
ครับ
น้องมันบอกว่าเพื่อนพี่ไก่มา
ทีแม่งหล่อเหมือนเดิมเลยว่ะลูกสามหรือลูกสี่นะตอนนี้
ลูกสามพี่ <laughs> คนที่สี่ไม่มีพี่น้องแล้ว
<laughs> ลูกสามลูกสี่ไม่รู้เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมีลูกสี่
อืม
อื
อืมอืม
ม เป็นเด็กดีแล้ว โดนจับไปปรับทัศนคติมา
เหรอเฮ้ย ทีเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยนะเนี่ย
ใครใช้ต้นกล้า ปรับทัศนคติที่ดี
เป็นไงบ้างเป้พี่ขออัปเดตหน่อย
ไม่น่าผ่านนะพี่
โอ้ทีส่งงานยากมาให้เป้มันเครียดเลยเนี่ย
นี่ สุดๆเลยงานนั้น
น้ำเยอะมากเลยพี่ ไป
เพิ่ม budget ได้นะ
ไม่น่าไหว
ไม่ไหวเลย
budget เพิ่มก็ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวจริง
อืม
คือมันโดนน้ำมาเยอะมาก
อ๋อโดนน้ำโดนน้ำยากเลยนะ
ใช่พี่
งานโดนน้ำยากนะเว้ยยากยากอยู่
หลายจุดด้วย
ไม่เลย
ผมว่าน่าจะขอประกอบเครื่องคืนก่อนนะครับตัวนี้น่าจะไม่ไหวเพราะว่าไม่รู้ซ่อมไปแล้วมันจะมีอย่างอื่นไหม
อืม
ลายขาดเยอะมากเลย
อ่าฮะ
ไม่รู้
ถ้าถึง
รอทำอะไร
ถ้าถึงสิ้นเดือนเนี้ยคิดว่าจะไหวปะล่ะแบบค่อยๆทำไปเรื่อยหรือว่ายังไงก็ไม่ไหวอยู่ดี
มันนั่นน่าผมผมประเมินดูแล้วครับผมว่าไม่ไม่น่ารอด
อืม
ยังว่ายากจริงไว้ทีเว้ยเฮ้ย
คือมันมีอุปกรณ์หลุดหายไปด้วยแล้วก็หมุดที่เป็นไม้เชื่อมออก
เปรมอยู่ปะอยู่
อยู่ครับผม
เฮ้ยสภาพจอที่เขาเอามาให้เรานี่มันดีเยี่ยมเลยนะเว้ยเห็นป่ะพวกซีลพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบหูย
ซิลซิลกล้องเลย
หูแบบเยี่ยมเลยอะยอดเยี่ยม
แล้วไม่ได้มีรอยบักลงบักกีมา
เออแบบ
รอยขาด
แบบ
โอเคก็ตาม
เนี้ยบเลยอะเนาะแบบ
ของใหม่
แม่งใหม่แน่นอนอะอันเนี้ย
มันไม่ได้ชาร์จ
อืม
ไม่ติด
มันจะทำถูก
ติดอย่างเดียว
ไม่ติดเลย
อืม
กี่เดือนแล้ว
ดีทุกอย่างเลย
เดือนเดียว
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
อ่า แปด
อุ้ยเดือนหน้าแล้วนี่
ใช่ สิ้นเดือนหน้าสี่รอเลย รอรับความบันเทิงเลย
ทีลูกสามนี่ตอนนี้ลูกคนโตอยู่อยู่ปออะไรแล้วอะ
อ่ากำลังจะเข้ามหนึ่ง
มหนึ่งแล้ว
ใช่
สิบสามขวบ
แล้วเปิดร้านอยู่ที่ไหนอะทีตอนนี้
อ่าทำอยู่ที่บ้านครับ
รับงานที่บ้าน
ก็ใช่ครับรับงานที่บ้านอย่างเดียว
วิ่งอยู่ว่าวิ่ง
วิ่งอยู่
วิ่งเป็น onsite เหรอ
ทำไมเอาไม่ออกวะ
ใช่วิ่งเป็น onsite ด้วยแล้วก็
ฉันงงฉันทำเอกสารสองใบไว้หน้าร้าน
อ่ารับงานที่บ้านด้วย แล้วก็รับงานพวกเบ็ดเตล็ดไปเรื่อยด้วย
เนี่ยไอ้เส้นข้างบน
งานเบ็ดเตล็ดนี่อะไร
เห็นเส้นข้างบนปะมันไม่มี
ก็แบบไป ซ่อมคอมออฟฟิศไปลงโปรแกรม
แต่ทำไมอันนี้มีอ่ะ
ไปจัดกล้องไลฟ์สดอะไรแล้วก็สวิตช์
เอาออกยังไง
เออเป็นเป็นคนที่สวิตช์ตัวกล้องอะพี่
ไม่รู้พี่ก็งงเหมือนกัน
อืม
แบบ พอภาพจับไปทางคนคน
ถ้าสมมติว่าที่
เขาเรียกว่าอะไรคนบรรยายปุ๊บแล้วก็สวิตช์ไปที่คนบรรยายเขาบรรยายเกี่ยวอะไรในในตัวจอคอมแล้วก็สวิตช์เข้าไปที่ตัวหน้าจอคอม
ก็พี่อ่ะตรวจคอมคอมพี่อันนี้มาเป็นอันนี้เลย แต่มัน
เหมือนพวก stream อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะคล้าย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 ๆแบบนั้น
ไม่เอาเอาบอกไม่มี
โหรับงาน
เนี่ยอันนี้มันดูแบบ
หลายหน้าอยู่
เอาทุกอย่างเลย <laughs> ลูกใช้ตังค์
แล้วเวลาวิ่งไป service นี่คิดยังไงวะเผื่อพี่มีงานจะได้ส่งไป
ไม่ไม่ได้คิดถูกพี่ก็ แบบไปลงวินโดว์ก็ห้าร้อย
โหถูกเว้ยเฮ้ย
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คน มัน
มันก็จะเป็นรอยแตก
มันเป็น
รู้
เอา
ความรวมเลยอ่ะ
หมดแล้วพี่
อืม
นอกจากงานยากจริงๆอะเขาถึงจะเรียกเรา งานไหนง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาก็แบบ
อะไรนะ
search ในอินเทอร์เน็ตกันหมด
เพราะด้านใน
อืมเฮ้ยมันมีนะคนโทรมาแบบ onsite เยอะอยู่นะ
ก็เพราะว่า ลากมาจาก ทางนู้นอะลากมาจาก
เดี๋ยวถ้ามีงานเดี๋ยวพี่ฝากเบอร์เองให้กับเขาไป
Google
ได้พี่ขอบคุณครับ
<coughs> วิ่งทุกวิ่งโซนไหนบ้างวะเนี่ย
อ่าตอนนี้วิ่งหมดเลยพี่
ฮะ
วิ่งทุกโซนเลยครับในในกรุงเทพแล้วก็
โห
เปลี่ยนเฉพาะจุดได้เพราะหน้าจอ
เอ่อช่วงที่ยังไม่ข้ามไปฝั่งฉะเชิงเทราอะ
โหทีแม่งโคตรเหนื่อยเลย
ใช้มอไซค์เนี่ยเหรอพี่
แม่งวิ่งวิ่งยาวเลยวะ
ใช่ใช้มอเตอร์ไซค์พี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่แบบว่าเอ่อเราสามารถเอาของแต่ละของไปได้
อ๋อได้ครับพี่เอกพี่ ขอบคุณครับ ผมก็ขายพวกอะไรด้วยครับพี่พวก
นี่ไงดู
ฮะ
อะไรทุกอย่างที่เป็นของ Mac อะพี่
ไป
ถ้าพี่เอกจะหา ไอ ซี หาจอหา
นี่ปะ เขามา
คีย์บงคีย์บอร์ดอะไรได้หมดเลยพี่
มาทำไม
นี่พี่
มาได้ยังไง
นี่นะที่ลองโอเค
นี่นะ
อ่าโอเค
ถ้าแค่นี้เหรอไม่ได้
ยังยัง
เว้
ขอบคุณมากๆนะครับพี่เอกพี่
ทำไมอ่ะมันมาได้ไงวะ
ได้อยู่ อันนี้คือที่เขาตารางข้างบนใช่ไหม
เออ
แล้วถ้าสมมติว่า
ว่า
อ๋อที่มันมีตารางเหรอ
เออมัน
ไอ้เปรมพี่ว่าจะติดจอไปเลยวะ
ทำตารางเลยอ่ะ ที่ไม่ได้ทำมาใหม่
ก็เราเทสขนาดมาแล้วก็
ยากอ่ะ
เพราะว่าเรา ไม่น่าพลาดแล้ว เทสก่อนวางนะ
เออเดี๋ยวไว้ว่ากัน
เดี๋ยวส่งงานไปให้ทีมีงานแน่นอน
ครับผมขอบคุณครับพี่
ลูกสาม พี่ลูกคนเดียวไม่รู้จะเลี้ยงไหวป่ะเนี่ย
อืมสบาย
เองสามคนนี้ไม่ธรรมดาเลยวะ แฟนทำงานป่ะวะ
เอาข้างล่างออกได้เอาข้างบนออกให้ได้ด้วยล่ะ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเอาน้ำมาให้ทีกินหน่อยได้ลิตไม่ดูแลแขกเลย
ฮ่า
อะไรดี
นี่ได้สั่งมะม่วงให้พี่ปะเนี่ย
มาแล้วพี่
เท่าไหร่
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทเนี่ยแต่ตังค์ลิตหน่อย
คนละ คนละสองถุงกับพี่
ลิตอะเหรอ
ใช่ซื้อมาให้พี่ยากิน
นี่ถ้ารถมาบอกว่า ของใครของเทอร์มินอลเหรอ
ทำไม
เงา ฮะ เงา เปล่า ขยะไม่แบบ
น้ำเปล่าที่พี่ขาดแคลนมากอะ
ทีอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะปีนี้
สามสิบสี่
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ตอนนั้นยังยี่สิบอยู่เลย
ใช่ โอ้ยยี่สิบก็คือตอนที่มาทำสมายไอทีตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
สามสิบสี่นี่คือเท่าพี่ไก่ปะ
เออที่เมกะเลยอ่ะนะ
ตั้งแต่เดินเหยียบเข้าร้านสมายไอทีเลยนะเขาเดี๋ยวตอนนั้นยี่สิบ
เท่าพี่ไก่ปะสาม
ยอด โอ้ครับผมขอบคุณครับพี่เอกพี่เกียรติสวัสดีครับพี่
ไก่สามสี่แล้ว
โอ้โหลูกจะคลอดแล้วพี่ต้องขยันอยู่แล้ว
ไม่รู้ ว่าเขา เป็นเพื่อนกันไหม
ลูกจะคลอดเดือนหน้าแล้ว
เนี่ย
ขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับผม
น่าจะเป็นรุ่นน้องนิดนึงปะน่าจะประมาณปีหนึ่ง แต่น่าจะสาม
พี่เกิดปีอะไรอ่ะ
โอ้ย
สามสี่
สามสี่
ใช่
พี่ไก่เกิด สามสี่เหมือนกัน
โอ้ก็เท่ากัน
เว้ยสามสี่
ไอทีไก่ไก่เขารุ่นเดียวกัน
พี่ไก่สามหกพี่ไก่อายุน้อยกว่าพี่ป๊าพี่ป๊าเกิดสามห้า แสดงว่าพี่ทีอายุมากกว่าพี่ไก่สองปีเลย
ประมาณนาที
นี่อายุเท่ากับไอเบียร์
พี่เบียร์นี่ไม่ค่อย
เออเบียร์เป็นไงบ้างวะได้ติดต่อบ้างวะวะ
หายไปตั้งแต่สารระบบเลยพี่ไม่ค่อยเจอเลยใช่ครับ
หายเลยเหรอ
หายยาวเลย
อุ้ย
ทุกคนสบายหมดแล้วยกเว้นพี่เนี่ย
ทำไปอย่าบ่น
ไม่สบาย
ทำไปอย่าบ่น
โอเคโอเค
ทำไปอย่าบ่น
ดีครับสวัสดีครับเจมส์สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหพี่เกียรติพี่ลูกจะคลอดแล้ว ต้องลุยแล้วพี่ตอนนี้
ยอม
ไอทีเข้าใจอารมณ์เลยนะลูกจะคลอดเนี่ย ลูกผู้ชายกี่คนนะผู้หญิงกี่คนนะของทีอ่ะ
ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่งพี่
ผู้หญิงกี่คนนะ
ผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียวโอเค
ครับผู้หญิงคนเล็กเลย
เตรียมตัวเลยนะผู้หญิงอะ
ขังให้อยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยให้เรียนแบบ
ทีมัน ให้อยู่บ้านอย่างเดียวเลย
โฮมสคูล
โฮมสคูลเลย
จริงปะเนี่ย
กันไว้ก่อน ก็มันทำตัวไม่ดี
อ๋อเล่นไว้ยับเลย <laughs> ไอทีแม่งสุดยอดอะ
กันไว้ก่อนว่ามันทำตัวไม่
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยอะ
พี่แนนลูกมา ลูกคนแรก
ดูคนแรกมาเร็ว
พี่แนน
ทันปะวะไอทีทันไอแนนอยู่นะ
ทันดิ
ทันปะวะทันกันปะ ตอนที่ทีออกตอนนั้นไอแนนมายัง
มา
มา
มาแล้ว
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่แนนเขาเก่งแล้วแม่งแกะเครื่องได้หมดแล้ว
อืม
อะไรไก่น้อย
สบาย ให้กลับไปอยู่กับพี่ต่าย
<laughs> อ๋อมีคนบอกเจมบอกพี่ไม่สบายก็ไปหาหมอนะครับ เออว่ะ <laughs> เจมเจมน่ารักจัง
เกมไหนอะ
เจมน้องเจมเขาเป็นคนลงแข่งงาน ซี พี ยู Trainer ลงแข่งยกวาง ซี พี ยู เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวนี้พี่มาเยอะเพื่อนเยอะแยะเลย
ดีแล้วมีเพื่อนเยอะ
ที่ไหนอยาก
ขอบคุณนะครับเจม
ซ่อม
พี่เกียรติขอบคุณครับพี่
ก็ขายที่ ที่อาคาร
พี่ทีทำโทรศัพท์ทุกยี่ห้อเลยปะ
เออที เฮ้ยทีไปอยู่ร้านนั้นมากี่ปีวะไอ้ร้านตรงโฮมโปรอะ อยู่ได้กี่ปีวะร้านนั้น
อืมประมาณ
ถึงโหสามปีเลยเหรอโหนานอยู่เนาะ
สาม ประมาณ
แล้วนึกไงถึงออกแล้วไปเปิดร้านเองวะหรือเบื่อเบื่อแล้ว
ทำเองดีกว่าพี่ไม่ไม่ต้องแบบมีใครมาเรียกว่าอะไรนะกดดันยอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
หมอมันมีเรื่องยอดด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่
เออดีมันเป็น วิถีของเองละ อายุสามสิบสี่แล้ว งานวิ่งเดี๋ยวพี่หางานถ้าพี่มีคนโทรมาว่าแบบรับงานนอกไหมเดี๋ยวพี่ลองส่งไปให้
ครับ
แต่แต่คิดไอ้นี่ไว้ก็ดีนะคิดค่าอะไรอะค่าน้ำมันแบบบางทีไปถึงแล้ว
พี่ที นาที
เองจะไม่คิดค่าน้ำมันแบบค่าล่วงเวลาไปมันจะเหนื่อยป่าวะ
มันรวมๆอยู่ข้างในอยู่แล้วพี่
มันรวมอยู่แล้วอืม ไปเคสหนึ่งได้ได้ประมาณประมาณเท่าไหร่วะเคสหนึ่งถ้าไปลง Windows อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปลง Windows ก็ประมาณห้าร้อย
ลง Windows ห้าร้อยเนาะ
อยู่อยู่ไกลแบบอยู่ไกลมากก็จะบวกค่าน้ำมันไปร้อยสองร้อยแล้วแต่สถานที่
อ๋อ
ถ้าเกิดไปซ่อมโทรศัพท์มันก็จะได้แบบคร่าวๆก็จะประมาณพันหนึ่งอยู่แล้ว
ซ่อมโทรศัพท์นี่ไปเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต
ไปใช่เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตอะไรอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนแบบตูดชาร์จเปลี่ยนทั้งแผงเลยพี่
อ๋อเอง
แบบงานที่มันเปลี่ยนอะไรเลยแล้วทำนอกสถานที่ได้ก็ ก็เอาอะไรไปทำ
อ๋อเพราะว่าเองอ๋อมีประสบการณ์ เออดีดีดีเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยว ช่วยกัน อ๋อครับเจมส์ครับผมมีปลูกต้นไม้ไว้ที่สวนครับผมอยู่แถวปทุม
ครับพี่
เจอกันนะทีเฮ้ยเองใช้เบอร์เดิมป่าวะ
ครับพี่กลับมาครับพี่ ครับใช้เบอร์เดิมของพี่
โอเค
ครับสวัสดีครับเดี๋ยว
ไอแนนไม่ออกมาต้อนรับเองเลยวะเนี่ย
งอนแล้วพี่แนนไม่กดไลค์รูป
แนนไม่ออกมาต้อนรับทีเลย
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวพี่ค่อยทักมาบอกวันที่จะให้ส่ง ได้ได้เออก็ค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวผมลอง ลองดู
นี่แล้วทำไมตอนนี้ไม่มา
อยู่สวนอยู่ปทุมคลองสิบเอ็ดครับแต่มีนิดเดียวมีนิดเดียวครับเจมส์
หรือไม่มีไปเลยดีไหม ไม่มีเลยข้างบนแม่งล้วนล้วนๆนะ อันเนี้ยเห็นไหมถ้าเราไม่ใส่ตารางเราก็
ขอบคุณมากนะที่คอมเมนต์ให้ครับขอบคุณครับ
ไม่เอาตาราง ไม่เอาตาราง ไม่ได้ เป็นช่องอย่างนี้ล่ะ แล้วทำไมฉันเอาตารางออกแล้วมันไม่ออกอ่ะฉันงงเห็นปะ ทำไมมันไม่ออก
เป็นเป็นเป็นอย่างว่าเรา เอาตารางออก
เออ แม่ดูนี่นี้มานี้มา ดู จะเอาอันนี้ออก
หนูกี่โมงแล้วหนู
ห้าโมงครึ่งแล้วหนูเตือนพี่สองรอบแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้เปรมประกอบต่อ
ฉันงงว่ะ เนี่ยมันจะเสร็จ เอาเอาอย่างนี้แล้วกันจบ เอาง่าย เอาง่ายเนาะของเรามันแบบ
สร้างภาพ
ทำได้ง่ายสบายสบาย
ยังไม่ได้แกะดูเลย
เบนก็ไม่สนใจหรอกว่าจะมีหรือไม่มี เบนบอกยังไงก็ได้พี่
จ้ะ
เปรมนี่เป็นคนมีบุญนะ ไข่มุกช่วยทำให้เนี่ย
เออ นั่งทำ ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเผื่อคนอื่นต้องการด้วย
เออเผื่อคนอื่นหยุดประมาณแบบสามเดือนสี่เดือน
เราไม่ไล่เขาออกใช่ไหม
ฮะ
<laughs> เราไม่ไล่เขาออกใช่ไหม
ไอ้ที่หนูดูโฆษณาอะไรนะที่เขาเขาเขาแบบป่วยเป็นอะไรนะแล้วก็ให้หยุดพักงานอะไรอะ
อ๋อ ปวดหู
ปวดหูเออปวดหู
ขอลาป่วย
ขอลาป่วยปวดหูเออ
เออขอลาหนึ่งวันลาป่วยแล้วทีนี้เจ้านายก็บอกว่าลาไปเลยไหมสักเดือนหนึ่งลองลาสักเดือนหนึ่งเวลาไม่มีเงินอ่ะมันอาจจะแบบทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
เออ
สนใจไหมอะเปรม
น่ากลัวเลยนะ โอ้ถ้าถ้า ป่านนี้ผมโดนยึดบ้านไม่ได้แล้วถ้าผมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ยึดบ้าน
ไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้าน
เออว่ะไอเปรมมันมีไอ้นี่แล้วมันเป็นคนมีภาระไอเปรม
มีบ่วงผูกคอนะ
ไม่เสีย
มีบ้านแล้วมีภาระแล้ว
เสียไปเรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะได้อยู่เดือนสองเดือนเงินเก็บ
ยังดีนะมีเงินเก็บอะ
โอ้โห ถามจริงพี่สั่งเลยก็สั่งสั่งกินสั่งกินนี่โอ้โห
ก็เวลาพี่อยู่บ้านพี่ก็สั่ง
หมดยับเลย
วันหนึ่งทักสองร้อยได้ไหมกินข้าวสองร้อย
อุ้ยเกิน
มีสามมีสี่อะพี่
รอเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
เกินพี่นะ
นะอยู่บ้านนะนะสั่งข้าว
ใช่ใช่ส่วนใหญ่แบบแม่ไม่มีกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วกาแฟผมก็ต้องกินโอ้โห
อืม จะกินกาแฟด้วยอะ
สามสี่เลยเหรอเอาเรื่องสามสี่
ดีนะพี่ไม่กินกาแฟ
บอกแล้ว
หลักสามหลักสี่
ใช่ต่อวัน
ต่อวันนะ เดือนเก้าพันหรอก
มันโทรศัพท์ใครสั่ง โทรศัพท์ใคร ของเฟรมปะ
ใช่
โทรศัพท์อลิสแน่เลย
เปรมจบ
โอ้แล้วครับแสดงว่า
จบงานจบงานจบงาน
ผมไม่ได้พลาดใช่ไหมครับ
เฮ้ยโทรศัพท์นี่วะรับหน่อยดิ เนี่ยเครื่องเล็กอ้าวเขาไม่เปิดเสียงอีกแล้ว
เขารำคาญหรือ
ฮัลโหลครับสวัสดีสวัสดีครับ
โอเค อันนี้จบงานได้แล้วนะครับผม
ไม่เดินมานานเลยครับ
ก็เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากร้าน
มีร้านค้าบางแค
Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ
พอแล้ว
ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับ มีเมกะบางนา เทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค
ตัวตัวบางแคใช่ไหมครับ
เดอะมอลล์ท่าพระ มีตรงเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ มีตรงวัชรพล แล้วก็ผมอยู่ที่ตรงไอฟิลบางนานะครับ
บางแคครับ
ตรงข้ามเมกะบางนา ต่างจังหวัดมีที่จันทบุรีนะครับหนึ่งที่นะครับ
บางแคมีครับ
ใครที่ใกล้ที่ไหนก็แวะมาได้นะครับ
ตัวบางแคจะอยู่ชั้น P ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ชั้น P P โปแลนด์นะครับ P โปแลนด์